จดหมายเหตุกรุงศรี
เมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคม อากาศเริ่มเย็นลง ท้องฟ้าแจ่มใส ทะเลหมอกโผล่มาทักทายยามเช้า นี่คือช่วงเวลาทองของสาย camping ที่หลายคนรอคอย ผู้คนต่างมุ่งหน้าไปกางเต็นท์นั่งจิบเครื่องดื่มร้อน รอบกองไฟ และบันทึกภาพสวยๆ ไว้เป็นที่ระลึก จริงๆ แล้วการ camping ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มีรากฐานมาจากชีวิตคนโบราณ ที่มักจะตั้งค่ายพักแรม ระหว่างการล่าสัตว์หรืออพยพก่อนจะพัฒนาเป็นค่ายนักสำรวจในยุคอาณานิคม และกลายเป็นกิจกรรมพักผ่อนในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 ในประเทศไทย การตั้งค่ายพักแรมเป็นกิจกรรมของทหารและพรานป่า จนกระทั่งในพุทธศักราช 2505 มีการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไป camping สัมผัสธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด กิจกรรม camping จึงค่อยๆ แพร่หลายมากขึ้น ทุกวันนี้ camping ไม่ใช่แค่การนอนกลางป่า แต่คือการหนีความวุ่นวายมาพักใจกับธรรมชาติ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอบอุ่นรอบกองไฟที่รอให้เราออกไปสัมผัส กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย